สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กิ่งอยากจะมาแจ้งข่าวบอกกล่าวพ่อพ่อแม่ FC เกี่ยวกับบุญมีค่ะ พอดีเมื่อเช้านี้ วันนี้แม่กิ่งก็ตั้งใจว่าจะพาทองหยิบไปหาหมอเนาะแล้วก็อยู่ๆเมื่อเช้านี้ทองมีไอ้บุญมีเขาก็เนี่ยค่ะเขาก็นอนหายใจแบบว่าหายใจทางปากค่ะ หายใจทางปาก แล้วก็แม่กิ่งก็ตกใจมากเลยนะคะ ที่เห็นลูกเป็นแบบนี้ จริงๆเมื่อก่อนเขาก็เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นหายๆก็ไม่นานแป๊บเดียวนะคะ แต่ว่ารอบนี้ เขารู้สึกว่าเป็นนานอยู่ค่ะ เป็นนานอยู่เนาะ แล้วแม่กิ่งก็สังเกตว่าเช้ามาเนี่ยทำไมเขาไม่มีฉี่ติดแผ่นรองซับเลย แม่กิ่งก็สังเกตก็เอะใจนะคะ ก็เอะใจ แล้วก็เลย พาทองหยิบไปหาหมอวันนี้ ก็เลยพาบุญมีไปด้วยเลยค่ะ พาบุญมีไปหาหมอด้วยเลย พอไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่ในหมู่บ้านแม่กิ่งอ่ะ คุณหมอบอกว่า สำหรับบุญมีอ่ะ คุณหมอไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือพอที่จะรักษาน้องให้แม่กิ่งรีบพาไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ ให้แม่กิ่งรีบพาไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่เขามีเป็น24ชั่วโมง แล้วก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือครบ คุณหมอก็เลยบอกว่างั้นเอาทองหยิบฝากไว้ที่โรงพยาบาลนี้ก่อน แล้วให้แม่กิ่งรีบพาบุญมีไปหาหมอค่ะ เพราะว่า น้องมีอาการหายใจทางปากแล้วก็หายใจอย่างแรงนะคะ หายใจอย่างแรง พอแม่กิ่ง พาน้องไปหาที่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งนะคะ คุณหมอก็แม่กิ่งก็มีเล่าอาการให้คุณหมอฟังว่าแม่กิ่งไม่เห็นน้องฉี่ออกมา น้องไม่ฉี่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หายใจแบบว่าแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็เลยตรวจเช็คดูก็ คุณหมอบอกเช็ควัดไข้ก่อนนะคะ ก็คือน้องมีไข้สูง 150เลยนะคะ 150 เนาะ แล้วก็น้องฉี่ไม่ออกเพราะว่ามีอะไรไปอุดตันในท่อปัสสาวะของน้องค่ะ คุณหมอก็สงสัยอาจจะเป็นนิ่วเล็กๆก็ได้ค่ะ นิ่วเล็กๆ หรือว่าตะกอนอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปอุดตันทำให้น้องฉี่ไม่ออก พอน้องฉี่ไม่ออกแล้วทีนี้น้องก็เลยทำให้น้องก็เลยมีภาวะ ไข้ขึ้นติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ตีขึ้นมา คุณหมอบอกว่าถ้าไม่รีบมาน้องอาจจะช็อกได้ค่ะ อาจจะช็อกได้ ก็เนี่ยค่ะ แม่กิ่งก็รีบพาลูกไปหาคุณหมอเลยนะคะ แล้วก็คุณหมอก็มีเจาะเลือดตรวจนะคะ คุณหมอมีเจาะเลือดตรวจน้อง ก็ ค่าไตที่ก็สูงค่ะ ค่าไตสูง ไตวายเฉียบพลันด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกเยอะแยะหลายอย่าง คุณหมอก็บอกแม่กิ่ง แม่กิ่งก็จำได้ไม่หมดนะคะ ทีนี้แม่กิ่งจะพาน้อง คุณหมอก็ถามแม่กิ่งว่าจะรักษาน้องอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ไหม เพราะว่าแม่กิ่งมีบอกว่าน้องเคยมีไปรักษาอยู่ที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งที่เป็นโรงพยาบาลประจำของน้องที่น้องรักษาตั้งแต่ตอนป่วยเนาะ คุณหมอก็เลยถามแม่กิ่งว่าแม่กิ่งจะให้เอาน้องรักษาที่นี่ไหม แม่กิ่งก็คิดนะคะคิดอยู่นานแต่ทีนี้ แม่กิ่งก็เลยตัดสินใจว่าจะพาน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลเก่าที่น้องเคยรักษาตัวมาก่อนนะคะที่ทางนนทบุรีเนาะ จะพาน้องไปรักษาตัวที่นั่นเพราะว่าที่โรงพยาบาลที่แม่กิ่งพาน้องรักษาตอนนี้แพงมากๆค่ะแพงมากแม่กิ่งสู้ไม่ไหวจริงๆค่ะ ก็เลยโทรประสานกับคุณหมอที่ทางโน้นนะคะคุณหมอทางโน้นก็ บอกว่าให้แม่กิ่งพาไปแต่ทีนี้ตอนนี้น้องคุณหมอก็ให้ออกซิเจนน้องนะคะให้ออกซิเจนน้องอยู่แล้วก็ให้น้ำเกลือน้อง แล้วก็สวนฉี่น้องเบื้องต้นก่อนนะคะที่โรงพยาบาลที่แม่กิ่งพาหาหมออยู่นี่เนาะ เดี๋ยวสัก แม่กิ่งก็ฝากคุณหมอไว้ไม่เกินบ่าย 3เขาต้องรีบพาน้องออกไป ขนาดแค่รักษาเบื้องต้นแค่นี้ก็ตั้ง 4,000 กว่าบาทนะคะ 4,000 กว่าบาท ส่วนของทองหยิบวันนี้ที่หาหมอก็ 1,500 กว่าบาทค่ะ ยังไงแม่กิ่งก็ขอความเมตตาให้กับบุญมีด้วยนะคะขอความเมตตาจากพ่อพ่อแม่ FC ให้กับบุญมีด้วยค่ะ ให้น้องได้มีโอกาสไปรักษาตัวด้วยนะคะทั้งทองหยิบเองแล้วก็บุญมีเองตอนนี้ก็ต้องหาหมอทุกวันนะคะ อย่างทองหยิบเนี่ยคุณหมอก็ต้องบอกว่าให้แม่กิ่งพาไปหาหมอทุกวันนะคะ เพราะว่าต้องทำแผลเนาะส่วนบุญมีอาจจะแอดมิดก็ได้นะคะเพราะว่าโรงพยาบาลที่แม่กิ่งพาไปหาฉุกเฉินเนี่ยคุณหมอเขาก็จะแอดมิดคุณหมอบอกว่าถ้าแอดมิดขั้นต่ำก็ต้อง 4-5 วัน 5-6 วันนะคะทีนี้แม่กิ่งก็ดูแลแม่กิ่งไม่น่าจะสู้ราคาไหว ก็เลยเนี่ยค่ะ <coughs> ก็เลยจะพาไปโรงพยาบาลที่ทางนนทบุรีค่ะ แล้วก็คิดว่าคุณหมอก็น่าจะแอดมิดน้องไว้นะคะเพราะว่าน้องคือต้องสวนฉี่อะค่ะต้องสวนฉี่ แล้วคุณหมอบอกแม่กิ่งมาหลายอย่างแม่กิ่งก็กลัวนะคะกลัวลูกจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้ ก็เดี๋ยวก็จะให้น้องไปอยู่ที่โรงพยาบาล ที่ทางนนทบุรีนะคะ พ่อพ่อแม่เมตตาบุญมีด้วยนะครับ เห็นลูกไม่สบายแม่กิ่งก็ เอาอีกละแม่กิ่งแบบนี้อีกละ เวลาเห็นลูกไม่สบายแล้วก็ปวดใจไปด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้แม่กิ่งก็บีบฉี่ให้น้องฉี่ก็พุ่งดีนะคะตอนที่ก่อนที่จะนอนเนาะ ก่อนที่จะนอนอ่ะบีบฉี่ก็ฉี่ก็พุ่งดี แต่พอเช้ามาฉี่ไม่ออกค่ะฉี่ไม่ออก
ของเดินเสร็จยังคะ
คุณหมอก็บอกว่ามันเป็นไปได้เพราะว่า เวลาที่เราบีบมันก็พุ่งแต่พอมันกับว่าพอไปอันนี้มันก็จะตกตะกอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันตกตะกอนมันก็จะไปอุดตันอาจจะมีเม็ดเล็กๆมาอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้น้องฉี่ไม่ออก
รอให้น้องมาค่ะ
และอันนี้ก็แม่กิ่งก็แวบรีบกลับมาเอาทองหยิบออกจากอีกโรงพยาบาลมาบ้านก่อนนะคะ เอาทองหยิบมาบ้านก่อนแล้วเดี๋ยว แม่กิ่งก็จะไปรับ บุญมีไปส่งอีกโรงพยาบาลนึงค่ะ ตอนนี้ค่ารักษาของบุญมีแม่กิ่งก็ยังไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าที่ได้มาของทองหยิบที่พ่อแม่ช่วยมา ของที่รักษาทองหยิบแม่กิ่งก็ไปจ่ายให้กับบุญมีที่โรงพยาบาลที่รักษาเบื้องต้นอยู่ก่อนเนาะแล้วของทองหยิบด้วย รวม2คนก็ประมาณ 6,000 ไปแล้วค่ะ 6,000 ที่จ่ายไปวันนี้ ส่วนที่จะโรงพยาบาลใหม่ที่จะรักษาเขา แม่กิ่งยังไม่มีเลยค่ะ ยังไงก็ ขอความเมตตาจากพ่อแม่ FC ด้วยนะคะ งั้นรายงานแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ